สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ ชมช่องที่ทำการชาวนานะครับ ครับผมเมื่อนี้ ชาวนามาอยู่ที่ สวนสะเดาของเจ้าของเนี่ยแหละครับ มารีวิวให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมเบิ่งครับ คือสะเดาเนี่ย เป็นพืชที่ปลูกง่ายดังผมเคยออกคลิปมาแล้วนะครับ เขาปลูกง่ายดินเสื่อมดินหยังเนี่ยให้เอาสะเดาไปปลูกเลยนะครับ แล้วเขาก็ออกดอกดีพร้อม ครับผมมื้อนี้ วันที่ ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็จริงๆแล้วสะเดาเขาก็ยังบ่ออกดอกหรอกครับ แต่ว่า เขาก็มีออกมามั่งนะครับ มีออกมาแล้ว แต่ว่าก็บ่หลายบ่ถึงขั้นว่าต้องได้เก็บขายเก็บหยังซี้นะครับ แต่ชาวนาก็อยากรีวิวให้เบิ่ง มุมหนึ่งนะครับ มุมหนึ่งของสวนสะเดาของชาวนาแล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็สิเว้าให้ฟังว่าอ่า สะเดาของผมเนี่ย แปลงนี่ประมาณ แปดสิบห้าต้นครับ อ่าแปดสิบห้าต้นนี่เขาสามารถสร้างรายได้ให้เฮาจั่งใดก็สิเล่าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ครับสะเดาของผมเนี่ย เขาสิออกดอกซะเป็นกิจจลักษณะคือออกหลายอีหลีก็ ก็คือช่วงปลายปลายตุตุลานะครับ เมื่อเขาออกดอกแล้วตรงนั้นเขาก็เก็บขาย เก็บขายแถวบ้านเนี่ยเนื่องจากว่ามันบ่มีเนาะครับหม้องอื่นกับ คือบ่มีสวนเลย ในอำเภอนี่บ่มีสวนสะเดานะครับ แล้วก็จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยคือจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขายังบ่มีสะเดา หลายนะครับ คือสวนสะเดานี่เท่าที่ผมรู้มาคือมีอยู่บ่ประมาณสามสวนอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เลยว่า ถ้า ผมปลูก ผมก็ยังสามารถที่ที่ว่ายังขยายได้ซึ่งปีนี้ผมได้ขยายไปแล้วอีกสามไร่ครับ ครับ ขยายอีกแปลงหนึ่ง สามไร่ นะครับ ก็เป็นพืชที่สร้างรายได้ดี ปลูกง่ายครับบ่ต้องเปลืองปุ๋ย เท่าใดคือหมายความว่า ได้ใส่อยู่ครับ แต่บ่ได้ใส่หลายคือว่า ทุนน้อยมากๆนะครับ หรือบ่ใส่เลยก็ได้ คือผมเคยเคยบ่ใส่แล้ว ก็ปล่อยไปตามมีตามเกิด ครับ ถึงฤดูเขาก็ออกออกดอกอยู่คือเก่า นะครับ เพราะว่าถึงฤดูกาลเขาก็ออก แต่เพียงว่าความสมบูรณ์ความอิหยังมันต่างกันแค่นั้นเอง นะครับ ฉะนั้น ผมเนี่ยขายปลีกอย่างเดียว ขายปลีกคือ ผมเก็บแล้วผมก็เฮ็ดเป็นกำ ไปขายกำละยี่สิบบาทครับมื้อหนึ่งประมาณห้าสิบกำแน่แปดสิบกำแน่ นะครับ จะกำละยี่สิบบาทก็พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำพอได้ ให้ลูกไปโรงเรียน อยู่พอสมควรนะครับ แล้วจริง ๆ แล้ว ผม ก็มีคนมาสั่งให้ผมตอนให้ครับ แต่ผมยังบ่ตอนเพราะว่าผมย่าน ต้นสะเดาผมมันโทรมไป ผม คิดว่าต้องการให้เขาใหญ่ขึ้นกว่านี้ก่อน นะครับ มื้อนี้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งในสวนผักสวนสะเดาผมนี่แหละครับ ว่าณตอนนี้เดือนกรกฎาคมไปปลายเดือนแล้วเนี่ย เขา เขาออกดอกประมาณใด ออกดอกแน่บ่พอได้เก็บไป ลวกแน่บ่ครับ ซึ่งมันก็ออกมาตลอดนั่นแหละครับ ออกมาเรื่อยๆออกมาจะมีหน้าเมษาก็คือบ่หยุด แต่ว่าบ่หลายนะครับ ผมก็พอได้ ลวกกิน แต่แต่ถ้าที่ขายก็โอเคอยู่พอได้ขายอยู่มันบ่หลายก็เลยบ่ขาย นะครับ ครับผมก็อยากเล่าให้ฟังว่าสะเดาเนี่ย <coughs> ปีหนึ่งแปดสิบห้าต้นเนี่ยครับ หลายๆคนเขาก็อยากรู้ว่า เออ มันมันได้ซ้ำใด <coughs> รายได้ ครับก็บอกท่านผู้ชมช่องที่ทำการชาวนาเลยแหล้วเนาะครับเนาะ ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บขายได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาท ต่อปี นะครับ ได้แน่ๆครับ แต่ อันนี้หมายความว่าขายปลีกนะครับ ขายปลีกขายเอง บ่ได้ไอ บ่ได้ขายส่งนะครับ ขายปลีกขายเอง ซึ่งมีเท่าใดก็บ่พอขายครับ นี่คือดอกที่มันบานแล้ว ผมก็บ่ได้เก็บดอกคือเก็บบ่ทันบ่หยังก็ก็ปล่อยให้บานไปก็บ่เป็นหยัง ในสวนเจ้าของครับ ส่วนที่เอาไปลวกเอาไปลวก นะครับ ฉะนั้นสะเดาถึงเป็นพืชที่ น่าปลูกอีกอย่างหนึ่งเป็นพืชนอกกระแสที่ สามารถ สร้างรายได้ให้เฮาแล้วราคาดี ราคาบ่ตก นะครับ วิธีการปลูกผมเคย เคยลงใน YouTube ช่องที่ทำการชาวนาให้เบิ่งเที่ยวหนึงแล้วนะครับ การปลูกปลูกสะเดานั่นปลูกด้วยกิ่งตอน นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิตอนกิ่งตอนให้เบิ่งว่าวิธีการตอนนี้เฮ็ดจั่งใด นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้เบิ่งนะครับว่า เขา ออกดอกหรือเขาหยังจั่งใดประมาณใดแน่ไอ้ช่วง ช่วงที่ ยังบ่ถึงฤดูกาลออกดอกของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่ง ในสวนผมนี่จะหกในจักหน่อยนะครับ ครับรีวิวให้เบิ่งเด้อหกในจักหน่อยแต่ว่าก็บ่แม่นบ่แม่นปัญหาคือสะเดาเนี่ยหญ้าเนี่ยผมผมตั้งใจปล่อยไว้ครับเพราะว่าผมตัดปีละสองเทื่อ ปรากฏว่ามันเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสด ซึ่ง ผมก็บ่ได้ ยังบ่ได้ตัดที่เอามารีวิวให้เบิ่งนี่ให้เห็นสภาพจริง ๆ คือให้ท่านผู้ชมช่องที่ทำการชาวนาจริง ๆ ว่า สวนสะเดาเนี่ยมันเป็นจั่งใด นะครับ สภาพจริง ๆ คือเฮาต้อง พิถีพิถันเฮาต้องประคบประหงมหยังมากมายขนาดใดนะครับ ต้องพรวนดินใส่ปุ๋ย รดน้ำขนาดใดซึ่ง ต้องบอกว่าผมบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเลยนะครับ คือ การที่สิปล่อยจั่งซี้ก็คือว่า ปีนี้ผมเฮ็ดหยังไปแล้วแน่ ผมก็ได้เอาขี้หมูเนาะครับ ขี้หมู ซึ่ง เป็นขี้หมูที่ผสม กับแกลบคือ ขี้หมูฟาร์มนั่นแหละครับ เขาเอาแกลบผสมแล้วก็ ฉีด อี เอ็ม ดับกลิ่น ครับ แล้วผมก็มาผสมกับขี้เลื่อยแล้วมา มาลงพื้นให้ สะเดาผมต้นละกองน้อยๆครับ น่าสิบ่ถึงกิโล ครับ ขี้เลื่อยก็ได้จากเขาเลื่อยใหม่อยู่ในขางบ้านนั่นแหละครับ ก็ไปหอบเอา นำเขามาแล้วก็มากองเอาเนาะเศษ โค่นต้นสะเดาเจ้าของนี่แหละต้นละกระจุกนะครับก็แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนปุ๋ยอย่างอื่น เฮามีเฮาก็ใส่เช่นว่าปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่ ครับ อันนั้นคือปุ๋ยเร่งดอกปุ๋ยเฮ็ดให้ดอกอวบดอกงามนะครับ กะ เฮามีเฮาก็ใส่ นี่เนาะครับ นี่คือกองขี้ขี้ไก่คือขี้เลื่อยผม นะครับยังเป็นกองอ้อยยุงสี่ละผมมาใส่ครับเดี๋ยวก็ล่อจุลินทรีย์เขามาย่อยสลายตอนนี้ก็มีหากโผล่เข้ามาละหากหากหมายถึงหากฝอยของต้นไม้สะเดา นะครับ กับก็มีหากมีหยังขึ้นมาแน่แล้ว คือคือเขามาดูดกินนั่นแหละครับถึงสิยังเป็นกองอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็ได้ดูดเอาส่วนที่เป็นธาตุอาหารไปแน่แล้วนะครับ ครับผมนอกจากนี้สะเดาผม ที่อยู่ในสวนเนี่ย มันก็บ่แม่นว่า อ่ามันสิ ให้แค่ดอกขายนะครับ จริงๆแล้ว เฮาปลูกสะเดาเฮาสามารถตอนเอากิ่งพันธุ์ขายได้ซึ่งมีคนมาติดต่อมาขอผมแต่ผมผมบ่ให้ ครับคือหมายความว่าบ่ได้เหนียวอะไรหยังหรอกครับคือผมต้องการแค่ว่า ให้ต้นของผมผมมองว่าต้นของผมนั้นมีความพร้อมกว่านี้ คือต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ต้นงามกว่านี้ ผมเบิ่งงาเบิ่งหยังมันผมหมอสิตอนผมก็จังสิตอนที่หลังครับคือตอนนี้ ปีที่แล้วผมเก็บหนัก เก็บเก็บดอกสะเดาหนักหลาย <laughs> ทำเงินบ่มีเงินใส่ก็เออเก็บเสียเนาะครับ การเก็บก็คือเฮาก็ตัดกิ่งขยับเข้าไปเรื่อยๆเขาก็ออกมาเรื่อยๆ เฮาก็ตัดขยับเข้าไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็เลย กิ่งเขาก็สั่นผมก็เลยบ่ตอน นะครับซึ่ง คนเขาขอก็มี ขอซื้อแหละครับบ่ได้ว่าขอซื้อดอกอยากได้ขยายพันธุ์ แต่ว่า ตอนนี้เขายังบ่ปล่อยให้ขายครับครับผมนอกจากนี้เนาะครับเนาะ สะเดาของผม หน้าฝนมามันก็มีอย่างอื่นนะครับ ผมสิ ให้พี่น้องผู้ชมช่องที่ทำการชาวนาได้เบิ่งนำว่า มันมีประโยชน์อย่างหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ ประโยชน์ของสะเดา จริงๆแล้วช่องว่างเนี่ยเราสามารถ ตามช่องว่างเนี่ยเราสามารถ ปลูกข่าปลูกขิงได้ซึ่งผมก็ยังบ่ได้ปลูกครับแล้วก็ยังมีพืชอย่างอื่นที่เราสามารถปลูกลงใน ในพื้นที่ว่างๆระหว่างแถวของเราได้นะครับ แต่เมื่อเราบ่ปลูกหยังก็จริงอยู่ ถามว่าเราได้หยังจากสะเดาสวนสะเดาอยู่บ่นอกจากขายดอกหรือว่าตอนกิ่งพันธุ์ขายแล้ว ได้ครับผมมื้อนี้ชาวนาเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับเด้อว่ามันมีหยังเกิดขึ้นจากไร่ของชาวนาเนี่ย นะครับเนาะหลังจากฝนตกมานะครับ อันนี้ชาวนาจะเอามาให้เบิ่ง อันนี้ก็เข้ามาในป่าสะเดาอะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ อ๋อโทษทีนะครับ ผมสิเปิดให้เบิ่งนะครับว่าผมได้อิหยังจากป่าสะเดาผมเนี่ย ครับหน้าฝนก็เป็นจังซี่เองครับเห็นบ่ครับ พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อครับ ไอ้ขาวจากภาคอยู่นี่คือบ่แม่นแนวอื่นนะครับ เห็ดโคนล้วนๆเด้อครับเด้อ บ่แม่นแนวอื่น <laughs> ครับมื้อนี้ ถ้าสิขายเห็ดโคนก็พอได้ขายแล้วครับ เบิ่งเอาเด้อครับ ถ้าสิขายเห็ดโคนก็พอได้ขาย เห็ดปวกบ้านเฮานั่นแหละครับอีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวก เนาะครับ ก็ขายไอ้ตรงนี้ก็ได้สิได้หลายร้อยอยู่พอสมควรนะครับบ่แม่นว่า มันหน่อยครับมันหลายแห้ง คือเฮาได้ประโยชน์หลายๆอย่างจากเห็ดโคนไอ้จากต้นสะเดาเนี่ยครับ ครับนอกจากนี้ผมก็ยังมีผักนะครับคือผักข้างหน้านี่คือ เขาเอิ้นดีปลาช่อนนะครับ กินกับลาบก็หยังคือขมอำลำประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่า เดี๋ยวสีช่อนหน้าที่เอาเบิ้ง นะครับ เห็นไหมครับ ครับมีแต่เห็ดโคนทั้งนั้นนะครับเต็ม คือมีประโยชน์หลายอย่างครับสำหรับการที่เราปลูกสะเดาปลูกนั่นนี่คือว่า บ่แม่นว่าแต่จะขายยอดอย่างเดียวนะครับพี่น้องเราสามารถ ได้ประโยชน์ได้อิหยังจากอย่างอื่นหลายครับแต่ที่แน่ๆคือรายได้เนี่ย จากไปปลายตุลาไปถึงปีใหม่เนี่ยครับ ได้แน่ๆแปดสิบห้าต้นของผมคือหนึ่งบ่ถึงหนึ่งไร่นะครับผมปลูกทีนิดนึง คือเป็นเป็นสวนแรกของผม ครับ รายได้สามหมื่นกว่าบาทต่อปี พื้นที่เกือบจะหนึ่งไร่นะครับคือสามงานกว่า แต่บ่ฮอดสี่งานก็สี่งานก็คือหนึ่งไร่ นะครับ ฉะนั้น สะเดาจึงให้ประโยชน์ให้หยังครับเฮาหลายครับผู้ใดสนใจที่ปลูกหรือเขามาชมช่องที่ทำการชาวนาก็เออศึกษาได้ แล้วก็เตรียมที่เตรียมหยังถ้าที่ปลูกถ้าชอบไปในทางนี้เนาะครับเนาะทางเกษตร นะครับ ครับผมมื้อนี้กะชาวนาก็ สิขอจบคลิปรีวิวสวนสะเดาของชาวนาไว้ ให้เบิ่งแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า คลิปต่อไปผมสิมาอธิบายวิธีการเฮ็ดสะเดาให้ออกนอกฤดูครับ ซึ่งผม ศึกษามาแล้วผมก็พอมีความรู้อยู่พอสมควร แต่ที่ผมบ่เฮ็ดเนี่ยเพราะว่าผมบ่อยากให้ต้นสะเดาผมโทรมครับ จริง ๆ ตอนนี้ผมให้ออกเต็มที่แล้วได้แล้วนะครับ แต่ว่า คลิปหน้าผมสิอธิบายนั่งอธิบายให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดเขาสิออก เนาะครับ อยากได้สะเดาขายก่อนหมู่ ขายตั้งแต่มิถุนากรกฎานี่ก็เฮ็ดจั่งใด เนาะครับ ครับผมครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ